มันจะเกิดเป็นสิ่งดีๆของคุณนะคะ อย่างเช่นเกิดอะไรขึ้นปุบปับฉับพลัน
อืม
มีโชคมีลาภปุบปับฉับพลัน
โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปรางค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวมฤตยูย้ายนะคะ จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในวันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูจะย้ายในเวลา 21:44 น.และจะสถิตในราศีพฤษภไปอีก 7 ปีค่ะ
ดาวมฤตยูนะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะหรือรวดเร็วนะคะการดับศูนย์ก็หมายถึงว่าอาจจะดับจากเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา การตายจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะรวมทั้งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในด้านนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีนะคะหรือนะในภาคอีกภาคหนึ่งก็คือเรื่องจิตวิญญาณ หรือการปฏิวัติภาคจิตวิญญาณ อาจจะเป็นเรื่องของโลกมิติก็ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะเมื่อดาวมฤตยูเนี้ยไปสถิตที่ราศีใดก็จะส่งผลนะคะต่อทั้งราศีนั้นแล้วก็ดาวดวงนั้นๆนะคะ
ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีมิถุนได้ค่ะแต่หากอยากทราบดวงชะตาส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
เราจะแบ่งการทำนายนะคะเป็นเรื่องที่โดดเด่นนะคะแล้วก็เรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะคะชาวราศีมิถุนสำหรับเรื่องที่โดดเด่นนะคะก็คือมันมีบางสิ่งบางอย่างหรือเรื่องลึกลับซับซ้อนในบางมุมที่แบบว่าเฮ้ยมันจะเกิดเป็นสิ่งดีๆของคุณนะคะอย่างเช่นเกิดอะไรขึ้นปุบปับฉับพลันมีโชคมีลาภปุบปับฉับพลันสมมติใครที่ทำงานอยู่ก็จะได้งานแบบเฮ้ยบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆแบบ
อืม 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 โอ้ โปรเจกต์ใหญ่เข้ามา
ปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะมิถุนเนี่ยถ้าเรื่องดีอ่ะบอกเลยไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่ามันเป็นเรื่องอะไร
ว้าว อ่า
มันสามารถได้หลายเรื่องราวแต่แบบว่าที่โดดเด่นที่สุดก็คืออยู่ๆมาอยู่ๆดีอยู่ๆได้
หรือบางที ใช่บางทีทำงานเนี้ยเราก็รับของเราไปแต่บังเอิญงานเราดันมันแตะ
ใช่ อ่า
เข้าไปได้รับโปรเจกต์ใหญ่หรือมีการดิวโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมา
ถูกต้องหรือบางท่านที่สมมติอาจจะเป็นนัก เกี่ยวกับนักสร้างตัวตนนะคะทางเทคโนโลยีนะเราก็ทำของเราไปปกติแต่ช่วงจังหวะนี้โอ้โหดังไปถึงต่างประเทศข้ามชาติเป็นที่รู้จักของทั่วโลกในเวลาข้ามคืนอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของสิ่งที่ไม่คาดคิด
อ่า ค่ะ อ่า ไม่คาดคิด
ในด้านดีๆเช่นเดียวกันนะคะ
เขาเรียกว่าการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงใหญ่
ถูกนะคะเปลี่ยนแปลงโดยมุมดีโดยที่ถ้ามองอ่ะมันไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ อ่า บางครั้งมันมาแบบปุบปับนะอาจารย์
นะคะ ถูกค่ะถูกค่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่โดดเด่นนะคะถ้าชาวมิถุนทำงานที่เกี่ยวกับ งานของตัวเองเป็นประจำเป็นอะไรที่แบบกำลังไปได้ดีหรือเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์นะคะอันเนี้ยคุณมีโอกาสจะขยายนะคะในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรืออย่างที่อาจารย์ปรางบอกเมื่อกี้มีโอกาสว่าเราจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ในชั่วข้ามคืนโดยที่เรา
อืม อืม อ่า
ไม่คาดคิดอันนี้ในมุมของงานที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นงานของคุณนะคะคุณก็จะมีสิ่งที่แบบไม่คาดคิดแล้วมันใหญ่มากเขาเรียกว่า
อ่า อ่า มันมาจากเล็กไปใหญ่ไหมอาจารย์
ต้องขยายใหญ่ใหญ่นี่หมายถึงว่าใหญ่แบบว่าปุบปับโดยที่เราไม่ได้คาดฝันมาก่อน
จากเดิมเราทำเล็กๆแล้วบังเอิญมันไปถูกจุดเข้าเปลี่ยนปุ๊บโปรเจกต์ใหญ่เลย
ถูกต้องนะคะ ใช่นะคะ ถูก ใหญ่เลยนะคะแล้วมีอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ
<laughs> อ่า
บางท่าน
ค่ะ
อาจจะเป็นถึงช่วงเวลาที่เฮ้ยเราอยากคิดอยากทำหรืออยากทำอะไรที่เราไม่เคยคิดฝันว่าจะทำมาก่อนหรือเริ่มทำมาก่อนอันนี้ก็อยู่ในโหมดนี้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะเริ่มทำกิจการบางคนอาจจะเริ่มทำในสิ่งที่เราบอกเฮ้ยอันสิ่งเนี้ยฉันปรารถนามานานฉันอยากทำมานานฉันไม่ได้ทำสักทีอาจจะหันมาเริ่มทำอย่างนี้ก็ได้บางคน
อืม อ่า อืม อืม ค่ะ
มีถึงขนาดที่ว่าบางท่านนะคะอาจจะแบบเฮ้ยเมื่อก่อนเราปลูกบ้านขายหรือนู่นนี่นั่นตอนเนี้ยอยากทำหมู่บ้านที่มันเป็นหมู่บ้านที่แบบเป็น ใหญ่ๆเลยเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลยอันเนี้ยก็มีมุมอย่างนี้ก็คือความหมายของ
ค่ะ อืม
การใหญ่ขึ้นการขยายใหญ่ขึ้นการมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดท่านใดที่อยากทำในมุมของการที่ขยับขยายและใหญ่ขึ้นจริงๆนะอาจจะต้องมาดูว่าเฮ้ยดวงเราโอเคไหม
ต้องมาดูแบบเจาะลึกเจาะดวง
ทำแบบนี้เราถูกต้องไหมดีหรือเปล่าไปได้หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังซึ่ง
อ่าวัด อืม ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ปรางก็จะขยายให้ว่าเราจะต้องมีสิ่งระมัดระวังอะไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อเราดูเรื่องเด่นไปแล้วเรามาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมิถุนด้วยนะคะข้อควรระวังของชาวราศีมิถุนก็คือปัญหาที่เกิดจากบริวารนะคะของคุณเองหรือการที่คุณทำงานกับพวกบริวารแต่หากคุณใช้เขาไม่ถูกจังหวะหรือถูกกับความสามารถของเขามันก็สร้างปัญหาให้กับคุณได้เช่นกันหรือทำให้คุณต้องมาแก้ไขปัญหานั้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เวลาจะใช้คนบางทีแบบโปรเจกต์มันใหญ่ขึ้น
ใช่
คนเข้ามามากขึ้น
ใช่
นะ เราดันไปใช้เขาไม่ถูกกับ
อืม
ในสิ่งที่เขามีความถนัด
อืม
มันก็ทำให้เกิดปัญหาหรือทำปัญหาให้ตัวเองต้องมานั่งแก้
อ่า
ตรงนี้ก็มีส่วนเยอะเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ
ใช่ หรือมีลูกน้องบริวารที่แบบคิดไม่ซื่อคิดไม่ดีทำให้เราเสียหายได้ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรืองานของเราที่เสียหายก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องก็มันก็ทำให้งานของเราเนี่ยมีความเสียหายหรือมีการเงินหรืออะไรพวกนี้รั่วไหลออกไปนะคะก็
ถูกต้อง ใช่ ใช่ เสียหายในเรื่องจากพวกบริวารที่ทำให้เราเสียหายนะคะ
ถูกต้อง
อ่า
และอีกอันหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังเรื่องอะไรศัตรูคู่แข่งค่ะ
อ๋อ
เมื่องานคุณใหญ่ขึ้นโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นศัตรูคู่แข่งคุณมีอยู่แล้วนะคะชาวราศีมิถุนนะคะ
อืมอืม อืม อ่า ช่วงนี้มันจะปังไงเออ
ถูกเพราะฉะนั้น โปรเจกต์ใหญ่หรืองานใหญ่ยังไงก็ต้องมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นคุณระวังจะโดนศัตรูคู่แข่ง
อ่า
เขาเรียกว่าคิดร้าย
อืม
หรือให้ร้ายคุณสมมุติว่าคุณกำลังไปดีแต่ไอ้ศัตรูคนเนี้ยมันดันไปรู้จักกับไอ้มันก็ไปพูดอะไรไปพูดทำให้เราเสียหายเสียชื่อเสียงลิเครดิตเราอย่างเงี้ยนะก็มีส่วนด้วยเพราะฉะนั้นการที่คุณเติบโตขึ้นคุณมีโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกว่าดีขึ้นคุณก็มีศัตรูคู่แข่งที่มากขึ้นเช่นกันและก็ควรจะระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยของบุตรหลานบริวารของตัวเองนะคะที่เราจะต้องดูแล
อืม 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 อืม
นั่นเลย
คนในการดูแลควบคุมของเราถ้าเราเป็นคนที่แบบคิดดีทำดีพูดดีสิ่งที่ลึกลับวินาศที่มันจะมาเกิดกับเราก็คือเป็นเรื่องดีๆแน่นอน
ถูกต้อง อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนะคะได้โปรเจกต์ใหญ่ลูกน้องดีบริวารดีการเงินดีค่ะ
นะขออาจารย์ศรีนะคะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะมีสิ่งดีๆแบบปาฏิหาริย์ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกนะคะสามารถติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะแล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องของเรานะคะได้ด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube แล้วก็ส่งดาวทาง Facebook ให้เราด้วยนะคะ
<laughs> อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะสามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ